เจ็ทแมน ขบวนการวิหคสายฟ้าซูเปอร์เซนไตซีรีส์ลำดับที่ สิบห้า ธีมเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ดัดแปลงที่ได้รับการอาบรังสีจนกลายเป็นยอดมนุษย์มีจำนวนตอนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ตอนมาเล่าเรื่องย่อสั้นๆ ครั้งหนึ่งบนยานอวกาศ Earthship ศูนย์บัญชาการของกองกำลังพิทักษ์โลกหน่วยสกายฟอร์สได้ทำการทดลอง J Project โครงการลับที่นักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนารังสี Burnic Wave ขึ้นมาจนสำเร็จเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของร่างกายมนุษย์ให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น โดยริวและริเอะคือสองคนแรกที่ถูกรับคัดเลือกจาก ห้า คน เมื่อถึงในขณะที่ริวกำลังเข้าขั้นตอนการอาบรังสี ก็ได้เกิดการเข้าโจมตีของไวรัมศัตรูต่างมิติที่มีเป้าหมายในการยึดครองอาณาจักรในมิติต่างๆทำให้คนที่เหลือรอดต้องดั้นด้นหนีออกมาจากยานก่อนที่ยานจะตุ้ม ผลจากการระเบิดของยานทำให้รังสีได้ถูกฉายไปยังพลเรือน คนที่เหลือรอดจึงจะต้องออกตามหาอีก สี่ คนและเข้ารับการฝึกเป็นเจ็ตแมนเพื่อรับมือและปกป้องโลกจากพวกไวรัมในไทยจะใช้ชื่อว่าขบวนการวิหคสายฟ้าเจ็ตแมนได้ออกอากาศครั้งแรกทางช่อง เก้า อสมท เมื่อปี สองห้าสามห้า ถึง สองห้าสามหก ทุกวันอาทิตย์ และตอนนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทางการ์ตูนคลับมีเดีย มีการนำมาฉายกันให้ดูครบๆกันในช่องแดงทั้ง ห้าสิบเอ็ด ตอนเลยนะจ๊ะ และนี่คือตำนานอีกหนึ่งเรื่องที่กอบกู้ชื่อเสียงของขบวนการซูเปอร์เซนไตที่ทำให้เรายังคงได้ดูกันถึงทุกวันนี้ ด้วยความที่เนื้อเรื่องมีทั้งมิตรภาพ ความขัดแย้ง ความสามัคคี และปัญหาความรัก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เศร้า อีรุงตุงนางไปหมด ใครอยากจะย้อนวัยก็ไปหาดูกันได้แค่ search ว่า